เดี๋ยวลงคันเมื่อกี้อ่ะ
ถูกไหม ไม่รู้ตรงนั้นผมไม่รู้แต่ว่าอย่าบังคับให้ผมทำเลยมาเจอผมเนี่ยพี่โชคดีที่สุดแล้ว
ไม่รู้มา
เอาผ้าเย็นไปก่อนค่ะ มาเจอผมพี่โชคดีที่สุดแล้วเพราะอะไร เพราะผมเนี่ย ต้องการให้เกิดความปลอดภัยขึ้นในบนถนนที่ผมรับผิดชอบ ถูกไหม เนี่ยวันเนี้ยพี่เป็นพระเอกแล้วนะ พี่เป็นพระเอกแล้วพี่ได้เจอผมเนี่ย ทีเนี้ยเอาไงล่ะ พี่ไปแก้ไข แผ่นดินไฟดวงไม่กี่บาทพี่แต่พี่สามารถจะ save ชีวิตคนอื่นน่ะ save ชีวิตเพื่อนร่วมทางของพี่พี่มีลูกมีเมียไหม ถ้าลูกเมียพี่ไปชนรถแบบเนี้ยพี่รู้สึกไงครับ เสียใจเนาะก็เหมือนกันแหละพี่ที่คนความรู้สึกของคนอื่นน่ะเหมือนกันนะครับทีเนี้ย วันเนี้ย ผมยกให้พี่เป็นพระเอก พี่แก้ไขซะถ่ายไว้ถ่ายไม่ต้องปิดถ่ายไว้ ผมยกให้พี่เป็นพระเอกเพราะอะไร พี่มาเจอผมเราช่วยกันนะเริ่มจากพี่เริ่มจากเราช่วยกัน ช่วยกันยังไง ช่วยกันทำให้มันปลอดภัย เด็กไฟกันพี่แค่นี้รถกัน50 บาท นะ จับมือ เป็นพี่น้องกันดีกว่าคนไทยทุกวันนี้เราเจ็บปวดมามากพอแล้ว เจ็บปวดมามากพี่ไม่ต้องพูดแล้ว เจ็บปวดมามากพอแล้วฟังผมอย่างเดียว เรามาสร้างสรรค์ให้มันดีดีกว่านะโอเคนะเอาไปพี่เอาคืนไป พี่เอาคืนไปผมไม่เขียนพี่ไม่ต้องบีบบังคับให้ผมเขียนหรอกผมไม่อยากเขียน ผมรักประชาชนพี่ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันนิดเดียวพี่ เวลาชนอะไรขึ้นมาผมก็ผิดคือตัวพี่ คนกดไม่ทำ ก็ชักบริษัทเขาเราลงทุนเอง ไม่ใช่พี่ ก็บอกเขาไม่ทำเอาผมไม่ได้ผมโดนตำรวจจับ พี่ก็บอกเอาใบสั่งให้เขาไปเสียค่าปรับให้ นะรับใบสั่งไปให้เขาไปเสียตรงนี้ มันไม่ได้อยู่ที่พี่แต่เวลาเขาจับเขาก็จับพี่ พี่เข้าใจนะ โอเคเอาเราเป็นพี่น้องกันพี่น้องกันพี่สร้างสรรค์ให้ถนนมันสีขาวให้ถนนมันไม่มีอุบัติเหตุฮะโอเคจับมือกัน ประชาชนกับตำรวจเป็นเพื่อนกันแล้วเป็นพี่น้องกันอยู่แล้วนะ